ฉันนั่งรอคิวตรวจสุขภาพกับคู่หมั้นในห้องโถงที่เต็มไปด้วยกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ อากาศเย็นจนขนแขนลุก เสียงเครื่องปรับอากาศหมุนดังแผ่วเบา ฉันมองคู่หมั้นที่นั่งข้างกัน เขายิ้มให้ฉันเหมือนปกติ แต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงแบบอธิบายไม่ได้ พยาบาลเรียกชื่อฉันและเขา เราลุกขึ้นพร้อมกัน ฉันรู้สึกมือของเขาแตะเบาๆที่หลังฉัน แต่ไม่รู้ทำไมความรู้สึกนั้นกลับเย็นวาบ เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ หมอเปิดแฟ้มผลตรวจ ห้องตรวจเงียบกว่าที่ควรจะเป็น มีเพียงเสียงปากกาที่หมอเคาะลงบนโต๊ะ ฉันมองหน้าเขา คู่หมั้นฉันยิ้มจางๆ แต่สายตาของเขาดูคมกว่าปกติ หมอสูดหายใจลึก เขามองฉัน แล้วเขาพูดเบาๆ ประโยคที่ทำให้เลือดในตัวฉันเย็นเฉียบ อย่าแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนเก้าอี้หายไปจากใต้ตัว ลมหายใจติดขัด หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ฉันเห็นคู่หมั้นหันมามองฉันช้าๆ รอยยิ้มของเขาไม่ขยับหายไป แต่ดวงตาของเขาเคลื่อนตามฉันอย่างเย็นชา ฉันพยายามถามหมอว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงของฉันสั่นจนแทบฟังไม่ออก หมอเหลือบสายตาไปที่คู่หมั้นของฉัน ก่อนตอบด้วยเสียงแผ่วต่ำ แต่หนักแน่นจนฉันขนลุกทั้งตัว ผลตรวจบางอย่างบอกว่าคุณไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขา ฉันหันไปมองชายที่ฉันตั้งใจจะใช้ชีวิตด้วย เขายังคงยิ้มเหมือนเดิม แต่ในรอยยิ้มนั้น ฉันเห็นบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน แสงไฟสีขาวเหนือศีรษะกระพริบหนึ่งครั้ง ฉันกลืนน้ำลายยากขึ้น มือของเขายื่นมาจับมือฉัน แน่นเกินกว่าปกติ แน่นจนฉันเจ็บปลายนิ้ว และในตอนนั้นเอง ฉันได้ยินเสียงหมอขยับเก้าอี้ เหมือนเขาพร้อมจะลุกขึ้นมาทำบางอย่าง บางอย่างที่ทำให้ฉันรู้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าฉัน ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดของโรงพยาบาล และไม่ใช่ความเข้าใจผิดของใครทั้งนั้น และไม่ใช่ความเข้าใจผิดของใครทั้งนั้น ฉันพยายามดึงมือกลับ แต่เขากำมันไว้แน่นกว่าเดิม เหมือนกลัวว่าฉันจะหนี หรือเหมือนเขาไม่ต้องการให้ฉันขยับไปไหน หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ลมหายใจสั้นและถี่ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ฉันเคยชิน กลับกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้ฉันคลื่นไส้ คู่หมั้นฉันมองตรงเข้ามาในตา สายตาของเขานิ่งจนผิดธรรมชาติ ไม่มีความตกใจ ไม่มีความไม่เข้าใจ ไม่มีแม้แต่คำถามว่าทำไมหมอถึงพูดแบบนั้น มีเพียงความเย็น และความเงียบที่เหมือนบีบคอฉันให้หายใจยากขึ้นทุกวินาที หมอขยับตัวเล็กน้อย เขาเอียงหน้าไปทางฉัน เหมือนกำลังหาวิธีบอกสิ่งที่เขาไม่อยากพูดออกมา ฉันเห็นมือของหมอสั่นเบาๆ เหมือนเขาเองก็กลัวบางอย่าง กลัวมากพอที่จะทำให้สีหน้าเขาขาวซีด คุณควรฟังผม หมอพูดช้าๆชัดๆ ดวงตาของเขาไม่ได้ละไปที่คู่หมั้นฉันแม้แต่วินาทีเดียว เหมือนเขารู้ว่าการเบือนหน้านี้ อาจทำให้เรื่องแย่ลงกว่าเดิม คู่หมั้นฉันยิ้ม รอยยิ้มนั้นแปลก แปลกจนฉันรู้สึกว่าห้องตรวจทั้งห้องเย็นลงอีกรอบ คุณหมอพูดแรงจังนะครับ เขาพูดเสียงนุ่ม เสียงเดียวกับที่เคยพูดกับฉันเวลาปลอบใจ แต่ครั้งนี้เสียงนั้นฟังดูเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ บางอย่างที่ทำให้สันหลังฉันชา หมอไม่ตอบเขา หมอพูดต่อกับฉันโดยตรง ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเขาไม่ตรงกับที่เขาบอกคุณ ฉันกลืนน้ำลายยากเหมือนมีอะไรติดอยู่ในคอ ข้อมูลอะไรคะ เสียงของฉันสั่นจนฉันเองยังฟังไม่ชัด คู่หมั้นฉันบีบมือฉันแรงขึ้น แรงจนฉันรู้สึกเหมือนข้อนิ้วจะหลุด ที่รัก เขากระซิบช้าๆ อย่าไปเชื่อคนที่เพิ่งเจอกันแค่ห้านาทีเลยนะครับ ฉันไม่กล้าหันไปมองหน้าเขา เพราะฉันรู้ว่าถ้าสบตาเขาในตอนนี้ ฉันอาจเห็นอะไรบางอย่าง ที่ฉันไม่พร้อมจะรู้ หมอวางปากกา เสียงกระแทกเบาๆทำให้ฉันสะดุ้ง เขาเลื่อนแฟ้มมาตรงหน้า ภาพเอกสารหลายใบซ้อนทับกัน ตัวอักษรเต็มไปหมดจนฉันมองไม่ทัน หมอพูดเสียงเรียบ แต่เต็มไปด้วยความกดดัน เหมือนทุกคำที่เขาเอ่ยออกมา มีน้ำหนักมากพอจะทำให้ห้องทั้งห้องถล่มลงมาได้ เขาไม่ได้มาตรวจครั้งแรก ฉันขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงขึ้นอีก หมายความว่าอะไรคะ หมอสูดหายใจลึก เขามาที่นี่หลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่ไม่ได้มาตรวจสุขภาพ คู่หมั้นฉันหัวเราะเบาๆ หัวเราะแบบที่เหมือนลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ บางเบา แต่น่ากลัวจนฉันรู้สึกถึงแรงขนลุก คุณหมอคงจำคนไข้ผิด เขาพูด ผมไม่เคยมาเลยครับ ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดด้วยซ้ำ หมอไม่แม้แต่จะมองเขา หมอพูดกับฉันต่อ เรามีภาพจากกล้องวงจรปิด เสียงของหมอหนักแน่นกว่าก่อนหน้า เหมือนเขากำลังเสี่ยงอะไรบางอย่าง มือของคู่หมั้นฉันที่บีบมือฉันอยู่ ชะงักไปหนึ่งวินาที ก่อนจะบีบแน่นกว่าเดิม แรงจนฉันเผลอร้องเบาๆ หมอเหลือบมองมือเราทั้งคู่ แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้เลือดในตัวฉันเย็นกว่าเดิม เขามาที่นี่เพื่อขอข้อมูลของคุณ ฉันสะดุ้งเฮือก ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่รู้ว่าทำไม ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ทั้งที่เราเพิ่งมั่นกัน ทั้งที่เขาบอกว่ารักฉันมากกว่าใคร คู่มั่นฉันก้มหน้าลงเล็กน้อย เงาของเขาบังแสงไฟบนเพดาน ทำให้ใบหน้าของเขามืดลง ฉันเห็นเพียงดวงตาที่จ้องฉัน คม นิ่ง และว่างเปล่า เหมือนดวงตาของคนที่ไม่มีความรู้สึกอะไรหลงเหลืออยู่ ฉันสั่น ร่างกายหนักเหมือนติดอยู่กับเก้าอี้ ลมหายใจไม่เป็นจังหวะ หัวใจเต้นแรงจนแน่นหน้าอก ที่รัก เขาพูดช้าๆ เสียงนุ่มเหมือนเดิม แต่เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ฉันไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อน เราคุยกันข้างนอกดีกว่านะครับ หมอลุกจากเก้าอี้ทันที เสียงล้อเก้าอี้ดังครืดไปทั่วห้อง คนไข้จะออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น หมอพูดเสียงแข็ง เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินหมอขึ้นเสียงแบบนี้ คู่มั่นฉันยิ้ม ยิ้มแบบที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ คุณหมอคิดว่ากันผมได้หรือครับ หมอขยับเข้ามาใกล้ฉัน เหมือนกำลังจะปกป้องฉันจากอะไรบางอย่าง ดวงตาของหมอเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว และความเร่งด่วน ฟังผม หมอพูดเร็ว คุณต้อง แต่เขายังพูดไม่ทันจบ คู่มั่นของฉัน คนที่ฉันเชื่อใจมาตลอด คนที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วย เขากลับทำสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ทำให้ฉันรู้ทันทีว่า ฉันไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้เลย เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ ขยับเข้ามาใกล้ฉัน ใกล้จนฉันได้ยินเสียงลมหายใจของเขา และเขาก้มลงมากระซิบที่ข้างหูฉัน ด้วยเสียงที่เบา แต่ชัดเจนจนฉันไม่มีวันลืม ผมจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนอีกแล้ว ผมจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนอีกแล้ว ประโยคนี้ดังสะท้อนในหัวฉันเหมือนเสียงโลหะกระแทกกัน ร่างของฉันแข็งทื่อ เหมือนกล้ามเนื้อทุกส่วนหยุดทำงานไปพร้อมกัน ลมหายใจฉันติดขัด สายตาฉันพร่ามัวเพราะความกลัวที่พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง ฉันอยากลุกออกจากเก้าอี้ อยากวิ่ง อยากหนี แต่ขาของฉันกลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หมอรีบขยับเข้ามาอีกก้าว เหมือนเขากลัวว่าฉันจะถูกดึงออกไปได้ทุกวินาที เสียงของหมอสั่นแต่แน่วแน่ ผมขอให้คุณถอยออกห่างจากคนไข้ของผมเดี๋ยวนี้ คู่มั่นฉันหันไปมองหมอ รอยยิ้มบนใบหน้าเขาไม่จางลงแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือแววตาที่ดูสงบ สงบจนน่าขนลุก เหมือนคนที่คิดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เหมือนคนที่ไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายอะไรอีกต่อไป เขาตอบหมอด้วยเสียงเบาๆ ผมแค่กำลังดูแลคู่หมั้นของผมครับ คำว่าดูแลทำให้หัวใจฉันหดแน่น เพราะน้ำเสียงของเขาไม่เหมือนคนที่อยากดูแล แต่มันเหมือนคนที่อยากควบคุม หมอยื่นแขนมาขวางระหว่างฉันกับเขา เหมือนสัญชาตญาณปกป้องทำงานอย่างฉับพลัน ถ้าคุณไม่ถอยผมจะเรียกรอปอภอ คู่หมั้นฉันหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่มีความสุขอยู่ในนั้นเลย คุณหมอคิดว่าผมจะกลัวหรือครับ ฉันเห็นมือของเขาเริ่มขยับ เขาลากปลายนิ้วผ่านแขนฉันอย่างช้าๆ สัมผัสนั้นทำให้ฉันหนาววาบไปทั้งตัว เหมือนงูเลื้อยผ่านผิวหนัง ฉันสะบัดแขนออกโดยไม่ทันคิด และทันทีที่ฉันขยับ ดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปทันที แววตานั้นคมกริบ เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ความหวงแหน และบางอย่างที่ลึกกว่านั้น บางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นจากเขามาก่อนเลย หมอก้าวเข้ามาขวางเต็มตัว คุณออกจากห้องนี้เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นผมจะ คู่หมั้นฉันยกมือขึ้น หมอชะงัก ฉันเองก็ชะงัก แม้แต่ลมหายใจยังหยุดกลางอก ในมือของเขา มีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นอะไรบางอย่างที่สะท้อนแสงไฟเพดาน วาววับ คม และเล็กพอจะซ่อนอยู่ในฝ่ามือได้อย่างแนบเนียน หมอเบิกตากว้าง คุณเอาอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เขาไม่ตอบ เขาก้าวช้าๆ ช้าอย่างตั้งใจ ช้าแบบที่ทำให้ทุกวินาทีหนักจนเหมือนอากาศหนาขึ้นจนหน้าหายใจไม่ออก ฉันตัวสั่นราวกับถูกโยนลงไปในน้ำแข็ง ทุกเสียงรอบตัวหายไปหมด มีเพียงเสียงหัวใจฉันที่เต้นดังเหมือนกลอง ดังจนฉันได้ยินในหูตัวเอง เขาอยู่ตรงหน้าเรา เงาของเขาบังแสงไฟจนห้องมืดลงกว่าเดิม เขาก้มหน้าเล็กน้อย รอยยิ้มบางๆยังอยู่ที่เดิม แต่ดวงตาของเขาเย็นจนฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกแช่ไว้ในน้ำแข็ง ผมบอกแล้วไงครับ เขาพูดช้าๆ ชัดทุกคำ ผมจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอีกแล้ว หมอยืนขวาง แต่ฉันเห็นมือหมอสั่น ไม่ใช่เพราะเขากลัวเพื่อตัวเอง แต่เพราะเขากลัวว่าอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นกับฉัน ฉันพยายามหายใจให้ลึก แต่กล้ามเนื้อหน้าอกฉันเกร็งจนหายใจแทบไม่เข้า ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลม แต่มันไม่ใช่เพราะร่างกายอ่อนแรง มันเพราะความกลัวกำลังกัดกินฉันทีละนิด ทีละนิด อย่างไม่ปราณี คู่หมั้นฉันเอียงหน้า มองฉันด้วยสายตาที่ทำให้ฉันขนลุกจนเจ็บผิว ผมดูแลเธอมาตลอดนะครับ เสียงเขานุ่มประหลาด นุ่มจนขนลุก ผมรู้ว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไรกินอะไรพักผ่อนกี่โมง และคุยกับใครบ้าง ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน คุณรู้ได้ยังไง น้ำเสียงฉันแผ่วจนแทบไม่เป็นเสียง เขายิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันควรกลัวมากกว่านี้หลายเท่า ผมเฝ้าดูเธอมานานกว่าที่เธอคิดนะครับ หมอขยับเข้าใกล้ฉันอีกนิด เหมือนพยายามปิดบังฉันไว้เบื้องหลัง ออกจากห้องนี้ไป หมอพูดเสียงเข้มกว่าเดิม ถ้าไม่ออกผมจะแจ้งตำรวจทันที คู่หมั้นฉันเงียบ เงียบจนห้องทั้งห้องกดดันจนแทบไม่มีอากาศ เขาก้มมองของในมือ แล้วเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ผมไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเรา ฉันไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ฉันเชื่อว่าเขาพร้อมทำทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ เขายื่นมือที่ถือของแวววาวนั้นขึ้นมาเล็กน้อย แค่พอให้ฉันเห็น และสิ่งที่ฉันเห็นทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น มันคือของที่ไม่ควรอยู่ในมือของผู้ชายที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วย ของที่สะท้อนความตั้งใจบางอย่างที่อันตรายเกินจะเข้าใจได้ในทันที ฉันรู้ว่าฉันต้องหนี แต่ในวินาทีนั้น ฉันไม่รู้เลยว่า ฉันจะมีโอกาสหนีได้หรือไม่ หรือว่าทุกอย่าง มันสายเกินไปแล้ว หรือว่าทุกอย่าง มันสายเกินไปแล้ว โลกทั้งใบเงียบงันจนฉันได้ยินเสียงเลือดไหลเวียนในหูตัวเอง ความเงียบหนักจนเหมือนกำลังกดทับหน้าอกของฉัน ฉันมองสิ่งที่อยู่ในมือเขา แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนบนพื้นผิวโลหะจนวาบเข้าตาฉัน และเพียงเสี้ยววินาที ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจของฉันหล่นวูบลงไปที่พื้น มันคือของบางอย่างที่แสดงเจตนาได้ชัดเจน ชัดพอให้ฉันรู้ว่าเขาไม่ได้มาเพื่อคุย เขาไม่ได้มาเพื่ออธิบาย เขาไม่ได้มาเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของเรา เขามาเพื่อครอบครอง หมอก้าวเข้ามาอีกครึ่งก้าว ยืนบังฉันเต็มตัว แผ่นหลังกว้างของเขาดูแข็งแรง แต่ฉันเห็นว่าไหล่เขาสั่นเล็กน้อย เขาคงรู้ดีว่าคนตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ใช่ผู้ชายที่แค่เข้าใจผิด แต่เป็นคนที่สามารถทำอะไรบางอย่างได้ โดยไม่ลังเลแม้ครึ่งวินาที คุณวางของในมือลงเดี๋ยวนี้ หมอพูดช้าๆ เสียงเข้ม มั่นคง แต่แฝงด้วยความระแวง คู่หมั้นฉันยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เหมือนสนุกกับสถานการณ์ตรงหน้า เหมือนเห็นมันเป็นเกมบางอย่าง เกมที่เขาเป็นฝ่ายควบคุมทั้งหมด หมอคิดว่าผมหรือครับจะทำร้ายเธอ เขาถาม น้ำเสียงเรียบ ราบ ไร้อารมณ์จนฉันไม่รู้ว่าจะเชื่อเขาตรงไหนได้อีก หมอไม่ตอบ เขาเพียงยืนขวาง แข็งแรงและไม่ถอยแม้แต่นิ้วเดียว คู่หมั้นฉันหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นชวนให้กระดูกสันหลังฉันเย็นเฉียบ เหมือนมีน้ำแข็งหล่นลงไปกลางหัวใจ ผมรักเธอมากนะครับ เขาพูด รักมากจนไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเราอีก ฉันตัวสั่น สั่นจนฟันแทบกระทบกัน คุณกำลังทำอะไร ฉันถาม เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ เขาหันมามองฉันช้าๆ สายตาที่จ้องฉันนั้นเต็มไปด้วยบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น ความหลงไหล ความยึดติด ความเป็นเจ้าของ และความมืดลึก ที่ฉันไม่อยากค้นหาว่าลึกแค่ไหน ผมทำเพื่อคุณนะครับ หมอสูดหายใจลึก แล้วพูดเสียงเข้มกว่าเดิม คุณกำลังละเมิดความปลอดภัยของคนไข้ถ้าคุณไม่หยุด คู่หมั้นฉันไม่ให้หมอพูดจบ เขายื่นของในมือขึ้นมา หันมาทางเราเต็มที่ และในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันรู้ว่าเขาพร้อมแล้ว หมอเอื้อมไปกดปุ่มฉุกเฉินที่อยู่ริมผนัง มือเขาสั่นแต่แม่นยำ เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นทันที แหลม กังวาน สะท้อนทั่วทั้งห้องตรวจ เหมือนเสียงกรีดร้องที่ปลุกทุกอย่างให้ตื่นขึ้น คู่หมั้นฉันชะงัก ดวงตาเขาแคบลงเล็กน้อย มุมปากกระตุกเหมือนกำลังคุมอารมณ์บางอย่าง บางอย่างที่คุกคามจนทำให้ฉันหายใจไม่ออก เขาก้าวขึ้นมาอีกก้าว หมอขยับตาม ยืนบังฉันด้วยร่างของเขา ฉันไม่สามารถหันหนีได้ ไม่สามารถหลบสายตาของเขาได้ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนช้า เสียงหัวใจฉันดังจนกลบทุกเสียง แม้กระทั่งเสียงสัญญาณเตือน เขามองฉัน มองด้วยสายตาแบบคนที่กำลังมองของของตัวเอง ไม่ใช่คนที่กำลังมองผู้หญิงที่เขารัก ผมบอกแล้วไงครับ เขาพูด เสียงนุ่มจนขนลุก ผมไม่ให้คุณไปไหนอีกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ประตูห้องตรวจถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงฝีเท้าของรปภ.ดังเข้ามาอย่างเร่งรีบ แต่ก่อนพวกเขาจะก้าวเข้ามาไกล คู่หมั้นฉันขยับ เร็ว เฉียบ และแน่นอนเกินกว่าคนธรรมดา หมอผลักฉันไปด้านหลังทันที ฉันเซเกือบล้ม แต่มือหมอยังจับแขนฉันไว้แน่น เขาหันไปตะโกน ออกไปข้างหลังเดี๋ยวนี้ ฉันหอบ หอบจนเจ็บหน้าอก หอบจนมองภาพตรงหน้าไม่ชัด แต่ฉันยังคงเห็น คู่หมั้นของฉันยืนอยู่ตรงกลางห้อง ด้วยแววตาที่ไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป เขาหันมาหาฉัน เพียงฉัน ราวกับเสียงรปภ.หรือหมอไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ ผมตามหาเธอมานานแล้วนะครับ เขากระซิบ ผมจะไม่ยอมเสียเธอให้ใครเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นหมอหรือใครทั้งนั้น ฉันตัวชา มือเย็นจนปลายนิ้วขาวซีด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกจากอก หมอพยายามดึงฉันไปทางประตูหลังห้อง แต่ฉันไม่กล้าขยับ ไม่ใช่เพราะฉันไม่อยากหนี แต่เพราะฉันรู้ว่าแค่การขยับตัวเพียงเล็กน้อย อาจทำให้เขาระเบิดอารมณ์ในเสี้ยววินาที เขาเงียบ เงียบจนฉันได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองสะท้อนในหู แล้วเขาก็พูด ประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้ทุกหยดเลือดในตัวฉันหยุดนิ่ง ถ้าผมไปไม่ได้ เธอก็ไปไม่ได้เหมือนกัน และในวินาทีนั้นเอง เขาก้าวพุ่งเข้ามาทางฉัน ด้วยความเร็วที่เกินกว่าที่ร่างกายฉันจะตอบสนองได้ทัน ฉันรู้เพียงอย่างเดียวว่า ถ้าวินาทีนั้นพลาดเพียงนิดเดียว ชีวิตของฉัน อาจจบลงในห้องตรวจเล็กๆห้องนี้ แต่ทุกอย่างยังไม่จบ ยังไม่จบเลยแม้แต่น้อย แต่ทุกอย่างยังไม่จบ ยังไม่จบเลยแม้แต่น้อย ร่างของเขาพุ่งเข้ามาใกล้จนฉันเห็นเงาของเขาล้มทับเงาของฉันบนพื้น เสียงลมหายใจของเขาแรงจนเสียดสีอากาศ ในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น เวลาทั้งหมดยืดออก เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และฉันเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนกว่าที่เคยเห็นในชีวิต ดวงตาของเขาที่เคยอ่อนโยน กลับเต็มไปด้วยแววหม่นลึก แววที่เต็มไปด้วยความยึดติด ความกลัว และความบ้าคลั่งที่ปะปนจนแยกไม่ออก หมอโผล่เข้าขวางตัวเขาเต็มแรง เสียงเนื้อกระแทกกันดังสนั่นในห้องเล็กๆ ฉันสะดุ้งจนแทบทรุด ร่างของทั้งคู่เสไปชนขอบโต๊ะสแตนเลส เสียงกระแทกดังจนเครื่องมือแพทย์สั่นกระทบกันเป็นเสียงคมกริบ ออกไปทางหลังห้อง หมอหันมาตะโกน เสียงเขาสั่นแต่เปี่ยมไปด้วยความเร่งด่วนที่ทำให้ฉันขยับตัวทันที แต่คู่หมั้นของฉันไม่ยอม เขาจับแขนหมอไว้แน่น แน่นจนเส้นเลือดที่ข้อมือหมอโผล่ขึ้นมา ดวงตาเขาเบิกกว้าง แต่ไม่ใช่ความตกใจ มันคือความโกรธที่พุ่งขึ้นจากความกลัวว่าจะเสียฉันไป คุณอย่าแตะต้องเธอ เขาตะโกนเสียงแตกพร่า เสียงนั้นดังจนฉันรู้สึกหูอื้อ เหมือนเสียงนั้นพุ่งเข้ามาตรงกลางอกฉันจนปวดไปหมด รปภ.สองคนพุ่งเข้ามาคว้าตัวเขาจากด้านหลัง เสียงขยับตัวดังระงม รองเท้ากระแทกพื้น สับเสียงวุ่นวายจนฉันแทบแยกไม่ออกว่าเสียงไหนเป็นของใคร แต่ท่าทางของเขากลับไม่เหมือนคนที่ถูกจับกุม เขาไม่ดิ้น ไม่ส่งเสียง ไม่แสดงความกลัว เขาเพียงยืนนิ่ง หัวเขาเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังตั้งใจฟังแค่ฉันคนเดียว ฉันถอยหลังไปอีกก้าว แต่ไม่ทันระวัง ส้นรองเท้ากระแทกขอบเตียงตรวจ ความเจ็บแล่นขึ้นมาตามส้นเท้า ฉันเซ และในวินาทีนั้น เขาเห็น ดวงตาเขาเปลี่ยนไปทันที คม เย็น และวาวโรดราวกับเปลวไฟในความมืด อย่าเดินหนีผม เขาพูดเสียงเบา แต่ทุกคำชัดเจนจนเหมือนสะกดฉันให้หยุดหายใจไปชั่วขณะ รปภ.พยายามดึงเขาออกห่าง แต่เขาสะบัดแขนเบาๆ เบาเกินกว่าที่ควร แต่แรงพอให้รปภ.ถอยหลังไปสองก้าว ร่างของเขายังมั่นคง เหมือนคนที่ไม่รู้จักคำว่าเจ็บหรือเหนื่อย หมอรีบวิ่งมาดึงแขนฉัน ออกไป เขาสั่ง น้ำเสียงสั่นแต่เด็ดขาด ฉันไม่อาจปฏิเสธ ฉันหันหลังจะวิ่งไปทางประตูหลังห้อง แต่ก่อนก้าวขาแรก ฉันได้ยินเสียงของเขาอีกครั้ง เสียงที่ทำให้หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้นกลางอากาศ ถ้าเธอออกไปจากประตูนั้น เขาพูดช้าๆ เน้นทีละคำ ผมจะทำให้ทุกคนที่ขวางผมเสียใจจนลืมหายใจ ฉันหยุด ตัวแข็งทื่อ เหมือนถูกตอกติดกับพื้น น้ำตาร้อนๆไหลลงข้างแก้ม แต่ฉันไม่กล้าเช็ดออก ไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย รปภ.พุ่งเข้าจับเขาอีกครั้ง ครั้งนี้มีถึงสามคน เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสนั่น เสียงคำสั่งสับสนดังไปทั่วห้อง เขาถูกลากถอยหลังไปทีละก้าว แต่สายตาเขายังตรึงอยู่กับฉัน ไม่เปลี่ยน ไม่กระพริบ เหมือนเขาอยากจดจำทุกเสี้ยววินาทีที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ฉันพยายามถอยหลังช้าๆ เท้าของฉันสั่นจนแทบไม่รับน้ำหนัก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ และแล้ว เขาหลุดปากพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้ฉันรู้ว่าเรื่องทั้งหมด มันเพิ่งเริ่มต้น ไม่ใช่จบลงในวันนี้ ไม่ว่าเธอจะหนีไปที่ไหน ผมจะตามหาเธอจนเจอ รปภ.สี่คนจับเขาไว้แน่น ลากเขาออกไปนอกห้อง เสียงเขาดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นจนฉันต้องเอามือปิดหู แต่ยังได้ยินชัด ทุกคำ ทุกเสียง ผมรักคุณ ผมจะไม่ยอมเสียคุณไป คุณเป็นของผมคนเดียว ประตูห้องตรวจปิดดังปัง ความเงียบเข้ามาแทนที่ทันที เงียบจนฉันรู้สึกว่ามันกำลังกัดกินหัวใจฉันช้าๆ หมอหันมามองฉัน ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ และความตกใจที่เขาพยายามซ่อน แต่ซ่อนไม่ได้ คุณต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ หมอพูดเสียงแผ่ว และผมจะจัดการทุกอย่างให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ฉันไม่ขยับ ไม่ใช่เพราะฉันไม่อยากออกไป แต่เพราะในหัวฉันมีเพียงเสียงเดียว เสียงของเขาที่ดังซ้ำและซ้ำเล่า ผมจะตามหาเธอจนเจอ และฉันรู้ดี ว่าคำสัญญาของเขา ไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นความตั้งใจที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของฉัน และเรื่องราวของฉันกับเขา มันยังห่างไกลจากคำว่าจบ จนฉันไม่กล้าคิดว่าเส้นทางข้างหน้า จะพาฉันไปสู่ที่ใด หรือจะพาฉันเข้าใกล้เงาของเขามากขึ้นกว่าเดิม หมอยืนขึ้นช้าๆ แววตาของหมอเหมือนคนที่พยายามตัดสินใจเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของใครบางคน เขามองฉัน แล้วมองคู่หมั้นของฉัน สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความหนักใจ คู่หมั้นฉันยังคงยิ้ม แต่รอยยิ้มเริ่มแข็ง เหมือนคนที่กำลังปกปิดอะไรบางอย่างจนแทบไม่ไหว ฉันถอนมือออกจากมือนั้น ไม่ใช่เพราะแรงดึง แต่เพราะความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาในใจ ความรู้สึกว่าฉันกำลังหลุดออกจากบางอย่าง บางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามันครอบฉันไว้มาตลอด ฉันมองเขาตรงๆ ไม่หลบสายตาอีกต่อไป และในวินาทีนั้น ฉันเห็นความหวั่นไหวเล็กๆในดวงตาของเขา เหมือนเขารู้ว่า ฉันกำลังได้สติ หมอก้าวเข้ามาขวางเล็กน้อย ท่าทางของหมอไม่ใช่การปกป้องเหมือนตำรวจ แต่เป็นการปกป้องแบบมนุษย์คนหนึ่ง ที่ไม่อยากเห็นใครตกอยู่ในอันตราย เสียงของหมอหนักแน่น แต่ยังคงนุ่มพอที่จะทำให้หัวใจฉันสั่น คุณต้องออกจากความสัมพันธ์นี้ และคุณต้องทำตอนนี้เลย ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ฉันรู้สึกถึงน้ำตามาอยู่ที่ขอบตา หัวใจฉันเจ็บจนหายใจไม่ออก ฉันเคยคิดว่าเขาคือคนที่ดีที่สุดในชีวิต แต่ตอนนี้ฉันเริ่มตั้งคำถามกับทุกความทรงจำ คู่หมั้นฉันขยับตัว เขาพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยน เหมือนทุกครั้งที่เขาเอาชนะใจฉันได้ ที่รักอย่าเชื่อคำพูดของคนอื่น เธอรู้จักฉันดีที่สุด เธอเป็นของฉัน เธอเป็นคนเดียวที่ฉันต้องการ คำว่าเป็นของฉัน ทำให้หัวใจฉันสะดุด ฉันไม่เคยได้ยินเขาพูดแบบนี้ มันไม่ใช่น้ำเสียงของความรัก มันคือเสียงของการครอบงำ หมอพูดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เด็ดขาดกว่าเดิม ฉันรู้ว่าคุณกลัว แต่คุณต้องฟังหัวใจของคุณเอง ถ้าคุณยังอยู่กับเขา สิ่งที่เขาทำกับคุณจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนคุณไม่เหลือตัวตนของคุณอีกต่อไป ฉันยืนนิ่ง น้ำตาไหลอุ่นๆลงมาที่แก้ม ความจริงมันหนัก แต่มันคือความจริงที่ฉันต้องยอมรับ ฉันหันกลับไปมองเขา ผู้ชายที่ฉันคิดว่าจะใช้ชีวิตด้วย แต่ตอนนี้ฉันเห็นอีกมุมที่ฉันไม่เคยเห็น ความโกรธในดวงตาเขาเริ่มชัด แม้เขาพยายามยิ้มอยู่ ฉันสูดหายใจ และพูดด้วยเสียงที่สั่นแต่มั่นคง ฉันไม่ไปกับคุณ ฉันเลือกตัวเอง วันนี้ฉันขอจบทุกอย่างที่ควรจบมานานแล้ว รอยยิ้มของเขาหายไปในทันที หายไปเหมือนกระจกแตก เผยให้เห็นความเย็นชาแบบที่ฉันไม่เคยกล้ามองตรงๆ แต่ก่อนที่เขาจะตอบ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่หมอเรียกไว้เงียบๆ เดินเข้ามาในห้องตรวจ ทุกอย่างจบลงภายในไม่กี่วินาที เขาถูกกันออกไป แต่สายตาของเขายังคงมองฉัน เหมือนจะพูดว่า เธอหนีฉันไม่พ้น ฉันยืนอยู่ในห้องตรวจ ตัวสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด แต่ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว มันเป็นความโล่ง เหมือนฉันเพิ่งตื่นจากฝันร้ายยาวนานหลายปี หมอเดินเข้ามา ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ฉัน แล้วพูดเบาๆ คุณทำถูกแล้ว ชีวิตของคุณจะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ ฉันหลับตา ปล่อยลมหายใจออก ปล่อยทุกอย่างที่หนักออกจากหัวใจ และในวินาทีนั้น ฉันสาบานกับตัวเองว่า ฉันจะไม่กลับไปเป็นผู้หญิงที่ต้องทนเพียงเพราะคำว่ารักอีกต่อไป ฉันจะสร้างชีวิตใหม่ ชีวิตที่ฉันเป็นคนเลือกเอง ฉันเดินออกจากโรงพยาบาล ลมอุ่นภายนอกพัดเข้าหน้า แสงแดดจับผิวฉัน เหมือนโลกภายนอกกำลังยินดีต้อนรับฉันกลับมา ฉันมองท้องฟ้ากว้าง และยิ้มออกมาได้จริงๆ ครั้งแรกในรอบเดือน วันนี้ฉันไม่ได้เสียคนรัก ฉันได้ชีวิตของตัวเองคืน และนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ ที่ฉันจะจดจำตลอดไป ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ และอยากอ่านตอนใหม่ๆอีก ช่วยกดติดตามช่องของฉันด้วยนะครับ กำลังใจจากคุณสำคัญมากจริงๆ และมันทำให้ฉันมีพลังสร้างเรื่องดีๆ ให้คุณทุกวันคนพนมมือหัวใจสีเหลือง